ครับผม นายสมบูรณ์คำปิวครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ ครับประวัติหมู่บ้านจำปุยนี่ก่อตั้งมา ประมาณนะครับ100 กว่าปีนะครับ แล้วรวมกันแล้วมีผู้ใหญ่บ้านที่ดำรงตำแหน่งมา7คนครับ ถึงปัจจุบันถึงคนที่7ของผมนะครับประชากรทั้งหมด ใน ทะเบียนบ้านนะครับก็มีประมาณ700คนครับ แยกเป็นแม่หญิงก็ผู้ชายก็จะนักกว่าไป100 กว่าคนครับนั่นก็แม่หญิงนะครับ ครับชนเผ่าที่บ้านจำปุยนะครับก็มี หนึ่งกะเหรี่ยงนะครับหรือว่าปอกปากกะยอ ครับสองกะ เย้า
เย้า
ครับ เป็นห้องเมี่ยนกิวนี่นะครับเนาะแล้วก็สามกะขมุนะครับสี่กะคนเมียงนะครับรวมกันอยู่สี่เผ่าปัจจุบันนะครับ เย้านี่มาจาก เชียงแสนครับก็ตอนแรกเพิ่นก็ป้ากันมาบ่นักครอบครัวสักสองครอบครัวหลังจากนั้นเพิ่นก็อพยพป้ากันมาอยู่ ปัจจุบันก็มีประมาณ คนเย้านี่ประมาณ30กว่าหลังคาครับ ประมาณ20 กว่าปีขึ้นมาแล้วครับ เพิ่นจะมาซื้อตีนะครับซื้อตีทำไร่ทำสวน หลังจากนั้นก็มีการ ค้าขาย หมู่คนเย้านี่เพิ่นจะทำสมุนไพรนะครับเนาะทำความคิดของเพิ่นทำสมุนไพรขึ้นมาเองประกอบกับขายปัจจุบันก็ขาย ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อประตูผานะระบบการปกครอง ในหมู่บ้านนี่ก็ เป็นส่วนใหญ่ก็คือมาจากผู้ใหญ่บ้านและการแยกการประเพณีและวัฒนธรรมของเขานี่เขาก็คือกลุ่มเขาแยกไปนะครับกลุ่มเย้านี่เพิ่นจะเสีย เจียตั้ง ผีนะครับอันนี้ ปู่ย่าตายายเพิ่น นับถือบรรพบุรุษเพิ่นฮ้องครับผีผ้าจะบูชาผีผ้าครับ เพิ่นจะมีประเพณีเหมือนกับว่าตรุษจีนนี่ก็ลักษณะคนเย้านี่จะมีเหมือนกับคนจีนครับมีตรุษจีน ไหว้เจ้า อย่างเดียวกันครับอย่างเดียวกับคนจีน แล้วก็ เวลาเพิ่นมี ประเภทการตายเกิดขึ้นก็เพิ่นจะทำประเพณีของเพิ่น ก็ประวัติความเป็นมาของกลุ่มกะเหรี่ยงนี่นะครับคือแต่ก่อนนี่เพิ่นก็มาด้วย คือมันตอนนี้มันเป็นลำห้วยนะครับเนาะขุนห้วยแม่เมาะเพิ่นว่านะ แล้วก็หมู่นี้นี่ เพิ่นจะมาตั้งรกรากตรงไหนนี่เพิ่นจะดูทำเลถึงแม่น้ำก่อนเป็นหลักนะครับเนาะอันนี้ก็ขุนห้วยแม่เมาะนี่ก็ที่ว่าเพิ่นมาตั้งนี่ ผมคิดว่าเปิ่นจะมาตั้งบ้านก่อนบ้านจำปุยเสียอีกนะครับคือเราดูลักษณะในบ้านเปิ่นจะมีต้นมะม่วง ต้นมะขาม ที่ว่าเปิ่นปลูกไว้นะครับยังหลงเหลืออยู่ต้นประมาณ100 กว่าปีขึ้นไปทั้งหมด ผมก็คิดว่าเปิ่นจะมาตาม คนกลุ่มนี้เปิ่นมีบ้านกลางนะครับแม่ซ่านเป็นชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันอาจจะติดตามพวกนี้มา ตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะครับครับประมาณ10 กว่าหลังคาตอนแรกนะครับบ้านนี่นะบ้านกะเหรี่ยงปากกยอนะครับ10 กว่าหลังคาหลังเปิ่นก็ขยับขยาย จาก10 หลังคาปัจจุบันก็มี40 หลังคา ผมเชื่อในเปิ่นเชื่อพระเจ้าครับเปิ่นนับถือศาสนาคริสต์ทุกวันอาทิตย์เปิ่นจะหยุดการหยุดงานนะเข้าโบสถ์ ขมุนี่มาจาก เดิมทีนะครับเปิ่นมาจากอำเภอเชียงแสนนะครับ
แส
ครับเชียงแสนแล้วก็เชียงของ ก็มาทำมาหากินนะครับ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับรับจ้างนะครับกลุ่มนี้จะมารับจ้างแถวบริเวณซุบตุ๋ยโดยมากนะครับซุบตุ๋ยในเมืองลำปางเขานะครับหลังจากนั้นเปิ่นมีพวกมีแข่งเปิ่นกระป้ากันมาอยู่นี่นะครับปัจจุบันกลุ่มขมุนี่ประมาณ20 กว่าหลังคาครับ นับถือศาสนาพุทธ คนพื้นเมืองเขานี่ มันเริ่มจากหมู่บ้านนี่กับบ้านจำปุยเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ มันเป็น บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นป่าทึบเปิ่นก่อตั้งมาประมาณตอนแรกก็มีผู้ใหญ่ยังนะครับคำมูลสืบคนแรกนะครับคนแรกเลยที่ก่อตั้งบ้านจำปุยนะครับ ก็ บ้านจำปุยเริ่มต้นจากคำว่าจำปุยนี่คือมันมีจำ จำก็คือน้ำตาน้ำนะครับปุยก็คือต้นปุย ออกจากตีติดกับน้ำมันเปิดเลยขนานนามว่าก่อตั้งบ้านจำปุยว่าบ้านจำปุยครับถึงปัจจุบัน ชนเผ่าเย้านี่อู้ภาษาเย้าครับ
แล้วก็มีชนเผ่า ขมุก็เป็น
ครับ
ภาษา
ภาษาขมุหรือว่าขแม ในต้นตำรับของเปิ้นนะครับคือขแมกับขมุเหมือนเดียวกันครับ
ปกาเกอะญอนี่ภาษา
ภาษาเปิ้นฮ้องภาษากะเหรี่ยงของเปิ้นนะเนาะครับเนาะนี่นะครับ
ก็ยัง ถ้าเป็นคนเมืองก็
คนเมียงครับ
ภาษา ภาษาเมือง
ก็ในหมู่บ้านผมนี่ประมาณ 80% ขึ้นครับเกี่ยวกับกิจกรรมนี่ผมก็จะตั้งไว้ก่อนนะครับเนาะตั้งโครงการไว้ให้ชาวบ้านเห็นชอบก่อน
อ๋อ อ๋อ
เขาถ้าว่าชาวบ้านมาเห็นชอบนี่โครงการเขาจะมาย่าเองเนี่ยเหมือนกับว่า เขามารวมนักอันนี้เกิดจาก ความคิดของชาวบ้าน
อ๋อ
เขาถึงไม่ได้มารวมเต็มที่เพราะเขาคิดเองเขาจะได้มาคิดคนเดียวเขานะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งก็ได้ผล ก็ส่วนมากนะครับทำเกษตรกรรมนะครับค้าขายก็ส่วนหนึ่งครับพวกข้าราชการนะครับมันมีนัก ก็1 ปีก็ถ้าจุดเด่นๆก็คือนะครับไหว้เจ้าที่
เจ้าที่
ครับคือผีเจ้าบ้านเป็นห้องนะครับเนาะทำ
อ๋อ
ครับคือทุกปีเขาจะต้อง เอาประเพณีนี่มายืนต้นนะครับ
ช่วงเดือนไหน
เดือนเมษาครับไหว้ศาลเจ้าพ่อประตูผาบวงสรวงศาลเจ้าพ่อประตูผา เจ็บไข้ได้ป่วยเลยครับต้องพึ่ง โรงพยาบาลศูนย์ส่งเสริมสุขภาพนะครับเนาะประจำตำบลอยู่บ้านท่าสีครับหมู่ 3นอกเหนือจากนั้นถ้าว่ามันเกินมันหนักกว่านั้นก็ต้องเข้าโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาล
ศูนย์ลำปาง
จังหวัดครับ
อ๋อ
อันนี้ความเชื่อนี่ก็มีอยู่ครับ
มันมีครับ
มันนักต่อใดก็ยังมีอยู่ครับหมอเป่าหมอหาหมออย่างพวกนี้นะยังมีอยู่เป็นบางส่วนครับมีก็มีบ่นัก ก็ถ้าประถมนี่ก็เรียนที่นี่ครับจบจากประถมจบป.6 แล้วก็ ถ้าไปเรียนม.1 ก็เรียนโรงเรียนเสด็จ นะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณ30 กว่ากิโล
ยัง
ศูนย์เด็กเล็กนี่ของอบต.รับผิดชอบครับมันจะมีรถ มารับส่งทุกวันครับ กลุ่มต่างๆนี่ก็ปัจจุบันนี่ก็มีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มการด้านส่งเสริมอาชีพกลุ่มทำสวนยางพารานะครับแล้วก็กลุ่มขายสมุนไพรเงินก็มีเงินหมู่บ้านละล้านแล้วก็เงินธนาคารหมู่บ้านแล้วก็กลุ่มอส.และตำรวจบ้าน ถ้าเขามีการมีงานก็ตำรวจบ้านนี่ก็ต้องมาช่วยปฏิบัติหน้าที่ ครับสำหรับหมู่บ้านจำปุยนะครับเป็นหมู่บ้าน ก่อตั้งใหม่นะครับก็อยากจะฝากหน่วยงานนะครับ ทางนักศึกษาก็ดีนะครับหน่วยงานทั่วไปนะครับราชการผมในนามผู้ใหญ่บ้านจำปุยก็ ขอฝากนะครับ มาช่วยกันพัฒนานะครับเนาะ